สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Red Successor ผู้สืบทอดเจตนารมณ์สีแดง รายการนี้จะพาทุกท่านไปย้อนดูช่วงเวลาสำคัญต่างๆ ของบรรดาดาวรุ่งจากแคริงตัน ว่าพวกเขาเคยมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี เราจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันนะครับ พอล ป็อกบา เชื้อไวรัสราคาแพงที่ไม่รู้จักคำว่าให้เกียรติ เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้นักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นที่รักของแฟนบอล ทั้งๆที่บางคนเนี่ยฝีมือก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้เก่งอะไรมาก อย่างเช่นแกรี่เนวิลถึงแม้ว่าฝีมือของเขาเนี่ยจะธรรมดามากๆนะครับ แต่เมื่อเขาอำลาสโมสรไป แฟนบอลทุกคนก็ยังยกย่องให้เขาเป็นตำนานสโมสร หรือแม้แต่นักฟุตบอลบางคนที่จบไม่สวยกับสโมสร แต่แฟนบอลก็ยังรักเขาเสมอ อย่างเช่นรอยคีน อันที่จริงแล้วเนี่ยมันมีหลายเหตุผลนะครับ แต่สองเหตุผลใหญ่ๆที่สำคัญก็คือความจงรักภักดีและการให้เกียรติสโมสร ซึ่งทั้งรอยคีนและแกรี่เนวิลเนี่ยมีสองสิ่งนี้อยู่เต็มหัวใจ แต่ไม่ใช่กับพอล ป็อกบา ทั้งๆที่เขาเป็นเด็กปั้นของสโมสรเหมือนกัน และมีฝีมือระดับโลกด้วยซ้ำ แต่เขาเนี่ยไม่เคยเป็นที่รักของแฟนบอลเลย เพราะเขาขาดสองสิ่งนี้แหละครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า แมนยูไนเต็ดทำทุกวิถีทางเพื่อคว้าตัวกองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์จากทีมเลออาฟประเทศฝรั่งเศส อย่างพอล ป็อกบามาร่วมทีม ถึงขั้นที่ว่ามีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันใหญ่โตเลยทีเดียว จนในที่สุดเนี่ยก็ได้ตัวป็อกบาเข้ามาร่วมทีมเยาวชน โดยเซ็นสัญญาทั้งหมด สาม ปีครับป็อกบาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมเยาวชน เขาอยู่ในทีมชุดเดียวกับที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ Youth Cup ในปี สองพันสิบเอ็ด รวมกับเจสซี่ลินการ์ดและราเวลมอริสัน ภายใต้การทำทีมของโอเล่กุนนาโซชาครับ ด้วยพรสวรรค์ของเขาเนี่ยทำให้เขาถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมา จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง ที่สัญญาของพอล ป็อกบากำลังจะหมดครับณเวลานั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นอย่างหนัก ทำให้ตำแหน่งกองกลางในทีมเนี่ยขาดแคลนเป็นอย่างมาก ป็อกบาเองก็รู้สึกว่าโอกาสของเขาเนี่ยมาถึงแล้ว แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยเขาจะไม่ให้เด็กดาวรุ่งแบกรับความกดดันในเกมระดับสูงมากจนเกินไปหรือเร็วจนเกินไป แม้แต่ในช่วงที่กองกลางแทบจะไม่เหลือเลยเนี่ยเซอร์อเล็กก็ยังเลือกที่จะดึงพอลสโคที่เลิกเล่นไปแล้วให้กลับมาช่วยทีม มากกว่าที่จะให้พอล ป็อกบาลงสนาม ป็อกบาเองเนี่ยก็คงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจครับที่ไม่ได้รับโอกาสจนกระทั่งการมาถึงของชายที่ชื่อว่ามิโนไรโอล่าที่จะเข้ามาเป็นเอเย่นให้กับป็อกบา โดยที่ไรโอล่าเนี่ยสัญญากับป็อกบาเอาไว้ว่าเขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับป็อกบา เพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาจัดการทุกอย่างเอง ซึ่งป็อกบาก็ตอบตกลงครับ ในช่วงการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เนี่ยแต่เดิมเซอร์อเล็กตั้งใจจะมอบสัญญาให้กับป็อกบาด้วยการเสนอค่าเหนื่อยที่สูงถึง หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับสำหรับดาวรุ่งคนหนึ่งในเวลานั้น หากแต่ว่าเมื่อถึงวันที่จะเจรจาเนี่ยมิโนไรโอล่ากลับไม่พอใจสัญญาฉบับนี้ เขาต้องการค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้น และการการันตีลงสนาม โดยที่ไรโอล่าเนี่ยพูดเหน็บแนมเซอร์อเล็กเอาไว้ว่า สัญญาแบบนี้หมาชิวาว่าสองตัวของผมยังไม่เซ็นเลย ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้เซอร์อเล็กฉุนขาด และด่าไลโอล่าไปว่าไอ้ถุงขี้ และล้มโต๊ะการเจรจาทันที และในที่สุดไลโอล่าก็พาป็อกบาไปยูเวนตุสโดยไม่มีค่าตัวครับ ซึ่งตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ยูเวนตุสเองเนี่ยป็อกบาก็ช่วยทีมคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาถึง สี่ ปีติดต่อกัน แถมช่วงบอลโลก สองพันสิบสี่ เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติฝรั่งเศสครับ จนคว้ารางวัลโกลเด้นบอยในปีนั้นมาครอบครอง ก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าไรโอล่าเนี่ยทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับป็อกบาจริงๆ เพราะไม่เพียงแค่ค่าเหนื่อยกับโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นแล้ว ป็อกบายังกลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งของโลก และไลโอล่าก็ยังทำให้แบรนด์ของตัวป็อกบาเองเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นจริงๆ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ป็อกบาเนี่ยไว้ใจในตัวไรโอล่าเป็นอย่างมาก แต่ถ้าจะมีอะไรที่แมนยูไนเต็ดทำผิดพลาดมากที่สุด มันไม่ใช่การเสียป็อกบาแบบฟรีๆไปให้ยูเวนตุสครับ กลับกันแล้วมันคือการคว้าตัวป็อกบากลับมาร่วมทีมในปี สองพันสิบหก โดยค่าตัวสถิติโลกต่างหาก เพราะสิ่งที่ป็อกบากำลังจะทำต่อจากนี้เนี่ยคือสิ่งที่แฟนบอลยูไนเต็ดจะไม่มีวันลืมโดยเด็ดขาด ตลอดระยะเวลา หก ปีของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ป็อกบาลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก นัด ยิงไป สามสิบเก้า ประตูกับ ห้าสิบเอ็ด แอสซิสต์ ซึ่งด้วยตัวเลขขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับ แต่มันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าคุ้มค่าเลย เมื่อเทียบกับค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ของเขา ป็อกบาเนี่ยไม่เคยทำตัวให้กลายเป็นที่พึ่งของทีมได้เลย แต่เรื่องผลงานก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่มันทำให้แฟนบอลเนี่ยไม่มีวันให้อภัยเขาเด็ดขาด ก็คือเรื่องนอกสนามต่างหากเราไม่รู้ว่าตลอดระยะเวลา หก ปีของเขาที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาเปลี่ยนทรงผมไปทั้งหมดกี่ครั้ง บางทีแล้วมันอาจจะมากกว่าจำนวนประตูที่เขายิงหรือแอสซิสต์ได้ก็ได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอ มิโนไรโอล่า เอเย่นยอดรักของเขาเนี่ยก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสโมสรแบบไม่ให้เกียรติอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีสโมสรในเรื่องต่างๆ หรือการปั่นประสาทว่าป็อกบาเนี่ยกำลังจะย้ายหนีปีศาจแดง ทั้งๆที่เจ้าตัวยังคงเหลือสัญญาอีกหลายปี และป็อกบาเนี่ยก็ไม่เคยออกมาปรามตัวไรโอล่าเลยสักครั้ง และไม่เพียงแค่ไรโอล่าเท่านั้นนะครับ ป็อกบาเองเนี่ยก็เคยให้บทสัมภาษณ์แบบที่ไม่ให้เกียรติสโมสรอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าเรอัลมาดริดคือทีมในฝันของเขา หรือแม้แต่การเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเหมือนการสูดอากาศบริสุทธิ์มากกว่าการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ในช่วงไม่กี่วันมานี้ได้มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับสารคดีของป็อกบาที่กำลังจะฉายใน Amazon Prime ครับ โดยเนื้อหาบางส่วนในนั้นเนี่ยบอกเล่าเอาไว้ว่าป็อกบาและทีมงานของเขาเนี่ยใช้แมนยูเป็นเครื่องมือในการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง และยังมีพูดถึงสาเหตุที่เจ้าตัวไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วย โดยเขากล่าวเอาไว้ว่า ความคิดของผมก็คือการแสดงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นว่าพวกเขาคิดผิดที่ลังเลจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับผม และแสดงให้สโมสรอื่นๆเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำพลาดที่ไม่ยื่นสัญญาใหม่ให้กับผม ไรโอล่าบอกกับผมว่าแมนยูไนเต็ดกำลังบลัฟผมอยู่แมนยูไนเต็ดจะบอกว่าต้องการตัวคุณ โดยที่ไม่เพิ่มอะไรให้คุณเลยได้ยังไงกัน เมื่อเราดูจากสิ่งที่เขาพูดและสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าโฟกัสของป็อกบาอยู่ที่อะไร เขาไม่เคยแสดงผลงาน ไม่เคยมองถึงผลประโยชน์ของสโมสรที่จ่ายค่าเหนื่อยให้กับเขาเลย เขาสนเพียงแค่แบรนด์ของตัวเองเท่านั้น ที่สำคัญแล้วเขายังสำคัญตัวเองจนเกินไปอีกด้วย อันที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขานะครับ เพียงแต่ว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้ให้ค่าเหนื่อยที่เขาต้องการต่างหาก ซึ่งแต่เดิมเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นรองเพียงแค่ดาวิดเดเกอาและคริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้น และด้วยตัวเลขเนี่ยมันก็สูงเกินกว่าผลงานที่เขาทำได้กับแมนยูไนเต็ดแล้ว แทนที่จะมาขอค่าเหนื่อยเพิ่ม ป็อกบาควรจะต้องถามตัวเองก่อนครับว่าเขาคู่ควรที่จะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่าเราลองดูไปที่ดาวิด ดี เค อาร์ ที่รับใช้สโมสรมายาวนานถึง สิบ ปี และเขาไม่เคยพูดอะไรทำร้ายสโมสร และไม่เคยแสดงความไม่เคารพต่อสโมสรเลยสักครั้ง ช่วงที่เขาฟอร์มตกเนี่ยแฟนบอลก็ยังอยู่ข้างเขาครับ และคิดว่าเขาคู่ควรที่จะได้รับค่าเหนื่อยแบบนี้ แต่ป็อกบาเนี่ยไม่เคยทำได้อย่างที่ เด เค อาร์ เคยทำเลย จริงๆ แล้วถ้าป็อกบามีความเป็นมืออาชีพและให้เกียรติสโมสรอยู่บ้าง สิ่งที่เขาควรทำตั้งแต่แรกคือการตัดสินอนาคตตัวเอง ก่อนที่สัญญาจะหมดลง เขาควรเดินไปบอกบอร์ดบริหารให้ชัดเจนเลยว่าเขาจะต่อสัญญาหรือไม่ และถ้าเขาไม่ต่อเนี่ยก็พูดให้ชัดเจนไปเลย แล้วถ้าพูดไปแล้วสโมสรยังไม่ยอมขายเขา ถึงวันนั้นต่อให้เสียฟรีเนี่ยก็จะไม่มีแฟนบอลคนไหนด่าเขาเลยสักคำ แต่สิ่งที่ป็อกบาทำก็คือการดึงเชงไปเรื่อยๆจนหมดสัญญาและย้ายไปแบบฟรีๆนอกจากนี้ยังมาออกสารคดีงี่เง่าที่พูดจาไม่ให้เกียรติสโมสรอีกต่างหาก จากที่ฟังมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็คงเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเพราะเหตุใดนักเตะอย่างพอล ป็อกบาถึงเป็นนักเตะที่แฟนบอลรังเกียจมากที่สุดคนหนึ่งทั้งๆที่เขามีฝีมือระดับโลกใช่แล้วครับเพราะเขาคือนักฟุตบอลที่ยโสโอหังสำคัญตัวเองผิดและไม่เคยให้เกียรติสโมสรที่จ่ายเงินเดือนเขาและแฟนบอลที่สนับสนุนเขาเลยสักวินาทีเดียวที่เขาสวมเสื้อแมนยูไนเต็ดอยู่นั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือนแมนยูไนเต็ดเนี่ยไปยืมนักเตะมาจากยูเวนตุสโดยจ่ายค่ายืมราวๆแปดสิบเก้าล้านปอนด์และเสียค่าเหนื่อยประมาณเก้าสิบสองล้านปอนด์ตลอดระยะเวลาหกปีที่เขาอยู่ที่นี่นี่คือนักเตะที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามนี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเริ่มจะคิดเป็นกันบ้างแล้ว ความผิดพลาดของแมนยูไนเต็ดไม่ใช่การปล่อยให้สัญญาป็อกบาหมด แล้วเสียฟรีไปแบบไม่มีค่าตัว แต่มันคือการที่แมนยูไนเต็ดซื้อเขากลับมาด้วยค่าตัวสถิติโลกต่างหาก เพราะฉะนั้นถึงแม้แมนยูไนเต็ดจะไม่ได้ค่าตัวของเขากลับมาเลยสักปอนด์เดียว มันก็อาจจะดีกว่าการยอมเพิ่มค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อรั้งเขาเอาไว้ก็ได้โจเซ่มูรินโญ่เนี่ยเคยด่าป็อกบาเอาไว้นะครับว่าเขาคือไวรัสของทีม เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรั้งไวรัสเอาไว้ การปล่อยไวรัสออกไปจากทีม ถึงแม้ว่าจะเจ็บใจ แต่นี่อาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับบอร์ดบริหารแมนยูก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก Mancunian Thailand ในโอกาสถัดไปนะครับ Red Successor อี พี น่าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามชมได้ใน Mancunian Thailand ดินแดนของแฟนๆปีศาจแดงนะครับ สวัสดีครับ